เขียวงามคักยี่เนี่ยได้หว่านหว่านปุ๋ยอยู่บ่
ว่านอยู่จ้าว่านปุ๋ยอยู่
<coughs> ต้นนี้อายุจักมื้อแล้วครับนี่ หญ้าในครับหญ้าพืชอาหารสัตว์ สำหรับงัวควาย <coughs> อายุ หนึ่งเดือน โอ้งามใส่ปุ๋ยหว่านปุ๋ย <coughs> อืม งามคักเนาะน้ำเถิงได้นี่
น้ำก็ปุ๋ย
น้ำกับปุ๋ย ครับ <coughs> ตัดตัดได้จักมือเลยตัวนี้นะครับ
ตัวไหนตัวล่าสุดนี่บ่
นี่นี่ตัวตัวที่ตัดนี่ครับนี่
ตัวตัวสีตัดนี่ ข้างหน้านี่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
นี่อาทิตย์หนึ่งเราตัดนี่เนาะ
แมนอันนี้ประมาณไล่ตามมือไปเลยจ้ะ
อ๋อตอนนี้เพิ่นอายุจักมือแล้วเฮาตัดนี่
เดือนหนึ่งคือกันค่ะ
อายุหนึ่งเดือน ตัดให้กิน
ว่าตัดไปเรื่อยๆก็เริ่มตัดตั้งแต่อัน ยี่สิบกว่ามือพุ่นละมา
โอ้
ตัดให้งัวอันงัวท้องกับงัวแม่ลูกอ่อน
ครับ พอตัดแล้วนี่จักมือเพิ่นเพิ่นจังพอตัดได้อีก พอเฮาตัดแล้วนี่
ตัดแล้วก็ประมาณสองสามมือก็เอาน้ำเข้า
เอาน้ำเข้าแล้วก็หว่านปุ๋ย
เอาเข้าเรื่อยๆนะคะ
หว่านปุ๋ยแล้ววันนี้ หลังจากที่ตัดได้ได้จักมือเพิ่นจังจิจังสิพอตัดอีกรอบต่อไป
บ่เกินสี่สิบห้ามื้อ
โอ
แต่ว่าทยอยตัดตั้งแต่เดือน
้ <coughs> บ่เกินสี่สิบห้ามื้อ เดือนหนึ่งก็ตัดได้ซั่นหลังจากที่เฮาตัดรอบแรก
จ้ะ แม่นค่ะ
เออหมุนเวียน ซ้ำนี้เลี้ยงงัวได้จักโตนี่
อันจักโตบ่
ประมาณจักงะเท่าไหร่นี่เฮาประมาณ สองงานได้บ่
ประมาณนั้นล่ะค่ะสองงาน
สองงาน เพิ่งปลูกบ่นี่ครับ เฮาเฮาเฮา เฮาแบ่งขยายพันธุ์อยู่บ่หรือตอนนี้เฮายัง ยังให้แต่งัวเฮากินก่อน
ก็แบ่งขยายเรื่อยๆอยู่ค่ะ
ถ้าถ้าหมายความว่าแบ่งเองบ่ได้แบ่งขายเนาะ
อันตอนตอนนี้ยังบ่พอขายอยากขายอยู่แต่ว่ายังบ่
<laughs> ยังบ่พอขาย หญ้าใน ได้มาแต่ทางไหนนี่ครับ
เอามาตั้งแต่ละ เอามาแต่น้องเปื่อย
โอ้งามยี่นี่นะ
อันนั้นแป้งแป้งนั่นปลูกไม้ค่ะ
หญ้าใน <coughs> ตัวนั้นปลูกใหม่เนาะ
ยังบ่ได้ตัดเลยแป้ง
เพิ่งเอาลง ปลูกง่ายโตไว โปรตีนสูงครับ
น้ำกับปุ๋ยถึง
เปอร์เซ็นต์โปรตีนสูง หลังจากปลูก ปลูกแล้ว สามสิบวันถึงสี่สิบวันก็ตัดให้ได้ ตัดให้ให้งัวเขากินได้ <coughs> อืมหมุนเวียนปลูกง่าย อ๋อ นะพี่น้องเกษตรกรเฮาเลี้ยงงัวควาย ต้องมีพืชอาหารสัตว์ที่ เพียงพอต่อความต้องการ ของสัตว์แต่ละมื้อนะครับเด้อ เพราะว่า งัวควายเฮาเนี่ยจะต้อง กินพืชอาหารสัตว์นี่ เป็นอาหารหลักคืออาหารหยาบนี่แหละครับ <coughs> อาหารหยาบนี่ อย่างน้อยจะต้อง สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว ครับ จะต้อง งัวควายเฮาต้องได้กินถ้า บ่ได้กิน อ่า <coughs> สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อน้ำหนักตัวแล้วนี่ถ้าบ่เพียงพอต่อมื้อ จะเฮ็ดให้งัวเฮา บ่สมบูรณ์แล้วก็สูบจ่อยสูบผอมครับฉะนั้น พืชอาหารสัตว์ เป็นสิ่งสำคัญและเป็น แหล่ง อาหารที่ลดต้นทุน ในการผลิตที่ดีที่สุดครับฉะนั้น ถ้าเฮาเลี้ยงจะต้องมีพืชแปลงพืชอาหารสัตว์ที่เพียงพอต่อความต้องการของ งัวควายเฮาเด้อครับเด้อพี่น้องผู้เลี้ยง งัวควายเฮา โอเค